ปัญญา& ความรู้แจ้งตอนที่ 4 คำถาม เรียนท่านอาจารย์ใหญ่ ในตราสัญลักษณ์และชื่อสำนักเรียนวิชาพลังจักรวาล มีคำว่าความรู้แจ้ง และในหลายชั้นเรียน ท่านอาจารย์มักกล่าวถึงปัญญา& ความรู้แจ้ง พลังจักรวาลเป็นวิธีการรักษาโรค แต่ทำไมเราจึงมักพูดถึงความรู้แจ้งและปัญญา ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ใช้กันในวิชาปรัชญาและศาสนา อะไรคือความหมายที่แท้จริงของถ้อยคำเหล่านี้ และมีประโยชน์อะไรต่อวงการแพทย์อย่างเช่นในวิชาพลังจักรวาลของพวกเรา ขอความกรุณาท่านอาจารย์ได้โปรดให้คำแนะนำแก่พวกเรา ด้วยขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่ตอบ ในแต่ละระดับชั้นเรียนของวิชาพลังจักรวาล ก็จะมีความแตกต่างทั้งในด้านวิธีการและระยะเวลาที่ใช้ในการรักษาโรค ในทุกระดับชั้นเรียนของวิชาพลังจักรวาล จะศึกษาเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติในการรักษาโรค นับตั้งแต่ระดับ 5 ขึ้นไป อาจารย์ได้ย้ำเตือนพวกเราเสมอว่าวิชาพลังจักรวาลเป็นการสอนเกี่ยวกับจิตวิญญาณ และในความเป็นจริงแล้วการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นเพียงเป้าหมายเล็กๆเท่านั้น และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมตราสัญลักษณ์และชื่ออย่างเป็นทางการของพวกเราจึงใช้คำว่ามนุษยชาติ ความรู้แจ้ง ความรัก เราจะไม่พบเห็นคำอธิบายใดๆ อย่างเช่น แพทย์ เภสัช การรักษาโรค แต่มีคำว่าความรู้แจ้ง ซึ่งเป็นถ้อยคำทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับวงการแพทย์ แต่ก็มีเนื้อหาครอบคลุมเรื่องราวของการแพทย์และสาขาวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ทำนองเดียวกับที่จักรวาลครอบคลุมโลก ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว จักรวาลครอบคลุมทุกๆสิ่งที่เคลื่อนไหวทั้งเล็กและใหญ่ที่อยู่ในจักรวาล พวกเราไม่ได้เรียนเฉพาะการรักษาโรค หากแต่ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่มีความยิ่งใหญ่ในการรักษาโรค ซึ่งรวมกับวิธีการทุกสาขาที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับร่างกายมนุษย์และจิตวิญญาณเป็นอย่างมาก หรือไม่มีเลยก็ได้ เราไม่ได้เรียนการรักษาโรคเพียงอย่างเดียว แต่เราเรียนเกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วย เราไม่ได้เรียนเฉพาะแต่การรักษาโรคเท่านั้น หากแต่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งนั้น ก็คือจิตวิญญาณ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องเรียนเกี่ยวกับคำว่าความรู้แจ้ง ซึ่งเป็นสภาวะสูงสุดของจิตวิญญาณ ปัญญาความรู้แจ้ง ความรู้แจ้งเป็นคำที่ใช้ในวิชาปรัชญาและศาสนา พระพุทธศาสนามักจะใช้คำว่าความรู้แจ้ง แทนคำว่าเป้าหมายสูงสุดของบรรดาพุทธศาสนิกชน สานุศิษย์บางคนได้เจริญรอยตามบาทวิถีทางจิตวิญญาณ เพื่อที่จะได้บรรลุความรู้แจ้ง ซึ่งหมายความว่าเขาผู้นั้นได้บรรลุความเป็นพุทธะ เป็นพระอรหันต์ เช่นเดียวกับที่เจ้าชายสิทธัตถะโคตมะ ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว คำว่ารู้แจ้งจึงมีความหมายเหมือนกับคำว่าพุทธะหรืออรหันต์ เราไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชน แต่เราก็สามารถใช้คำว่ารู้แจ้ง ร่วมกับคำว่าปัญญา ซึ่งอาจารย์ได้เคยกล่าวถึงปัญญาของร่างกายและความรู้แจ้งของวิญญาณ ในหลายชั้นเรียนและการบรรยายของอาจารย์ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณ ที่พวกเราจำเป็นต้องเรียนรู้และบรรลุผลสำหรับร่างกายและจิตใจของพวกเราเอง ในอดีตกาลเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้แจ้งจากบุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือศาสนาใดๆเลย พระองค์ได้ทรงศึกษาจากอาจารย์หลายท่าน ซึ่งก็มีวิธีการต่างๆที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ได้ละทิ้งคำสอนต่างๆเหล่านั้นไว้เบื้องหลังจนหมดสิ้น พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลา 49 วัน ในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะก็ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ทรงสามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่มองไม่เห็นได้ภายในเวลาเพียงสั้นๆ และได้เรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับความรู้แจ้ง ขณะนี้ผู้เรียนวิชาพลังจักรวาลถ้าปรารถนาจะเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับความรู้แจ้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉกเช่นที่พระพุทธเจ้าได้เรียนรู้ในอดีตกาล พวกเราก็ต้องเจริญรอยตามพระบุคคลเบื้องบาทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงปฏิบัติในทางจิตวิญญาณเมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว แต่พวกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับปัญญาและความรู้แจ้งทางร่างกายและจิตวิญญาณ ด้วยวิธีการใหม่ไม่ใช่วิธีการเก่าๆในอดีต วิธีการใหม่นี้เรียบง่ายและรวดเร็วกว่า โดยใช้วิธีการเปิดจักระเพื่อรับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง เพื่อให้พวกเราสามารถติดต่อกับพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดได้ทางจิต ซึ่งเป็นวิธีการของการเปิดจักระและส่งพลัง เพื่อจะได้รับ การเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนเรื่องปัญญาและความรู้แจ้ง สิ่งที่สำคัญก็คือพวกเราไม่เพียงแต่ได้เรียนรู้ในเรื่องทฤษฎีเท่านั้น หากแต่ยังได้รับความสามารถจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดด้วยแม้พวกเราจะไม่มียศศักดิ์นำหน้านามใดๆ แต่ก็สามารถประกอบภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่ได้รับมอบหมายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในการรักษาโรคและส่งพลังให้แก่ตนเอง ผู้อื่น ต้นไม้ และช่วยเหลือจิตวิญญาณเร่ร่อนได้ ดังนั้นความรู้แจ้งก็คือความเข้าใจเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์สามารถเรียนรู้ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระเจ้า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เป็นความรู้ที่กว้างขวางครอบจักรวาล ไร้ข้อจำกัดทั้งในเรื่องกาลเวลาและสถานที่ โดยธรรมชาติแล้วเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาเป็นเวลานานหลายพันล้านปี หรือล้านล้านล้านปีมาแล้ว พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาล สิ่งมีชีวิตทั้งมวลและมนุษย์ พระเจ้าได้ทรงมอบส่วนเล็กๆเกี่ยวกับพระจิตและวิญญาณของพระองค์ เพียงจำนวนเล็กน้อยให้แก่มนุษย์บนโลกใบนี้ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเราพบว่ามีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่มีความสามารถในการติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และรู้แจ้งไว้เป็นจำนวนเพียงเล็กน้อยมาก แต่ในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งมีประชากรโลกมากกว่า 6,000 ล้านคน และอาจเพิ่มเป็น 10,000 ล้าน 15,000 ล้าน 20,000 ล้านคนในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีความต้องการปัจจัยในการดำรงชีพมากขึ้น เช่น อาหาร การกสิกรรม ภูมิอากาศ น้ำ ที่ดิน การขนส่ง การสื่อสาร สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ มีปัญหาและวิกฤตการณ์ต่างๆ มากมาย เช่น เรื่องทรัพย์สิน ความหิวโหย การต่อสู้ แข่งแย่ง สงคราม ความเกลียดชัง ซึ่งพวกเราย่อมต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้าจึงได้ตัดสินใจใหม่ที่จะมอบความสุขและวิธีการพัฒนาจิตวิญญาณแก่มนุษยชาติ ด้วยวิถีทางของวิชาพลังจักรวาล ถ้ามนุษย์มีความปรารถนาที่จะให้จิตวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ตนมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ซึ่งเป็นความปรารถนาที่มนุษยชาติมีความหวังและรอคอยมาเป็นเวลานับล้านปีมาแล้ว ปัญญาและความรู้แจ้งเป็นสภาวะทางจิตวิญญาณสูงสุดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นพวกเราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้โดยตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเท่านั้นที่จะสอนเรื่องปัญญาและความรู้แจ้งแก่พวกเรา ด้วยการติดต่อทางจิตวิญญาณกับพระองค์โดยตรง แต่การติดต่อทางจิตวิญญาณนี้ พวกเราจะต้องเป็นผู้มีพลังอำนาจและพลังจิตวิญญาณพิเศษชั้นสูง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าบุคคลธรรมดาโดยทั่วๆไปจะสามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อาจารย์เป็นคนธรรมดามีความสามารถปานกลาง เป็นผู้นำสารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และด้วยความช่วยเหลือของอาจารย์ จึงทำให้พวกเราสามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะว่าจิตวิญญาณของอาจารย์ได้ถูกส่งลงมาจากเบื้องบนเพื่อช่วยพวกเราและมนุษยชาติให้ได้เรียนรู้และพัฒนาทางด้านปัญญาและความรู้แจ้ง ตลอดจนมอบพลังอำนาจที่สมบูรณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แก่พวกเรา เพื่อจะได้มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือมนุษยชาติและบุตรหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปได้ การเปิดจักระและการทำสมาธิ ด้วยภารกิจอันยิ่งใหญ่ อาจารย์จึงได้เปิดจักระ 100% ให้แก่พวกเรา ซึ่งไม่ได้หมายความว่าใครๆสามารถจะปฏิบัติเช่นนี้ได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้นำดำรัสของพระผู้เป็นเจ้ามาแจ้งแก่มนุษย์ เขาก็ไม่สามารถกระทำได้ อาจารย์ได้อนุญาตให้พวกเราสามารถเปิดจักระให้แก่ผู้อื่นได้ 60% แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่อนุญาตให้พวกเราทำได้ จนกว่าพวกเราจะมีพลังแห่งจิตวิญญาณมากพอ ซึ่งหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มอบหมายให้พวกเราเป็นผู้นำสารนั่นเอง การเปิดจักระ 100% เป็นงานที่มีความสำคัญและยุ่งยากมาก ซึ่งไม่เคยปรากฏเลยว่าในประวัติศาสตร์ของโลกเราตั้งแต่ 3 ล้าน 5 ล้านปีมาแล้ว จนกระทั่งปัจจุบันได้มีการเปิดจักระ 100% สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยมอบความสามารถพิเศษให้แก่มนุษย์คนใดมาก่อนเลย การเปิดจักระเป็นงานที่ไม่ง่าย แม้จะเป็นเพียงการวางมือเบาๆ 30 วินาที เพื่อเปิดจักระให้แก่คน 10 คน 100 คน หรือ 1,000 คน ไม่มีใครสามารถจะทำได้ด้วยตนเอง เพราะว่าสิ่งนี้เป็นภารกิจสำคัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทรงมอบหมายให้มาปฏิบัติการแทน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าเพราะเหตุใดเมื่ออาจารย์ได้ส่งพลังให้แก่พวกเราตั้งแต่ระดับต้นจนถึงระดับอื่นๆที่สูงขึ้น จึงทำให้พวกเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้อย่างง่ายดาย คำว่าส่งพลังแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เรียบและง่ายอย่างที่คิด เป็นงานที่ยุ่งยากมาก ในความจริงแล้วต้องใช้ความสามารถระดับสูงสุดของพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาสามัญทั่วไป ด้วยวิธีการปฏิบัติง่ายๆนี้ก็สามารถทำให้พวกเรามีความสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจต่างๆได้ มากมาย เช่น การรักษาโรคภัยไข้เจ็บ การรักษาชีวิตเพื่อนมนุษย์ ซึ่งพวกเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวิธีการทางด้านกายภาพ หรือทางเวชภัณฑ์ใดๆ ในระดับต้นๆ พวกเรายังคงต้องวางมือบนคนไข้เพื่อทำการรักษา แต่ในระดับที่สูงขึ้น พวกเราใช้เวลาเพียง 2-3 วินาที เพื่อติดต่อทางจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเราก็สามารถปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ได้อย่างมหัศจรรย์ แต่ถ้าปราศจากเสียซึ่งขีดความสามารถของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียแล้ว พวกเราก็คงจะไม่มีใครสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ได้แน่นอน แม้แต่พวกพ่อมดที่ได้รับการฝึกฝนมานาน ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอธิษฐานปลดปล่อยวิญญาณเร่ร่อนให้เป็นอิสระหรือกลับชาติไปเกิดใหม่ หรือกลับคืนสู่อาณาจักรพระผู้เป็นเจ้าได้ ในชั้นเรียนวิชาพลังจักรวาลระดับต้นๆ ก่อนที่นักเรียนจะติดต่อทางจิตวิญญาณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อการเรียนรู้ทางด้านปัญญาและความรู้แจ้งนั้น จะต้องทำสมาธิเพื่อขจัดสิ่งรบกวนออกไปจากสมอง เพื่อทำจิตใจให้ว่างเปล่าปราศจากสิ่งรบกวนจากภายในและภายนอกทั้งปวง ความหมายและวิธีการทำสมาธิในชั้นเรียนวิชาพลังจักรวาลระดับต้นๆนั้นอาจมีความหมายหรือวิธีการคล้ายคลึงศาสตร์อื่นๆ แต่อาจารย์ขอทำความเข้าใจว่ามีส่วนเหมือนหรือคล้ายคลึงกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมด วิธีการทำสมาธิในวิชาพลังจักรวาลไม่มีท่านั่งที่ยุ่งยากเหมือนการทำสมาธิในกลุ่มโยคะ และไม่ต้องนั่งสมาธินานเป็นชั่วโมง เพราะจะรู้สึกเมื่อย การทำสมาธิใช้เวลาสั้นๆจะดีกว่า เมื่อใดก็ตามที่เราได้รับพลังมากพอก็หยุดทำสมาธิได้ สำหรับผู้เรียนในชั้นต้นใช้เวลาทำสมาธิอย่างน้อย 5 นาที สูงสุดไม่เกิน 30 นาที ถ้าร่างกายเรารู้สึกร้อนหรืออึดอัดไม่สบายก่อนครบกำหนด 30 นาที ผู้เรียนจะต้องหยุดทำสมาธิทันที และไม่ต้องพยายามหรือปล่อยร่างกายให้รู้สึกอ่อนเพลีย หมดกำลังหรือเจ็บป่วย การทำสมาธิในวิชาพลังจักรวาลจำเป็นต้องผสมผสานกับการเปิดจักระและส่งพลัง มิฉะนั้นจะไม่ได้ผล การทำสมาธิในวิชาพลังจักรวาลเป็นวิธีการที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถติดต่อทางจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิธีการทำสมาธิจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามระดับชั้นเรียนและพลังของผู้เรียนในระดับสูงสุด ผู้เรียนจะใช้เวลาเพียง 2-3 วินาที หรือแค่กระพริบตาก็เพียงพอแล้ว ผู้เรียนแค่คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เขาก็สามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด จะฝึกหายใจหรือไม่ ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องใช้เวลายาวนาน ไม่ต้องแต่งกายด้วยสัญลักษณ์ หรือรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากคนธรรมดา ผู้เรียนสามารถทำสมาธิได้ แม้ขณะกำลังเดินสนทนา รับประทานอาหาร หรือกำลังนอนหลับ ด้วยวิธีการทำสมาธิในวิชาพลังจักรวาล ผู้เรียนสามารถจะเข้าถึงสภาวะสงบได้ แต่ถ้ายังยึดติดอยู่กับท่านั่งสมาธิ อิริยาบถ ระยะเวลา และสถานที่ เขาก็จะไม่สามารถบรรลุภาวะสูงสุดในการทำสมาธิ